สวัสดีครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี วินัย Channel วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้ว ใกล้โค้งสุดท้ายเข้ามาแล้วนะวันนี้ก็วันที่เท่าไหร่แล้ววันที่ วันที่สิบสี่แล้วนะสิบสี่มกราแล้ว ก็วันนี้จะพา นะโทรไปตามน้องจิตรนะ เอาตัวเลขงวดที่ห้านะ พอน้องจิตรเข้ามาสี่งวดซ้อนแล้วนะ แต่ว่าแอดมินเพิ่งจะลงคลิปไปงวดที่แล้วนะเพราะว่า สามงวดก่อนแอดมินไม่ได้ลงนะไม่ได้ลง งวดที่แล้วแอดมินโทรไปหาน้องจิตรแล้ว เข้าหกหกแปดเต็มๆนะน้องจิตรให้มา น้องจิตรให้มา อ่าสามตัวชุดหนึ่งแล้วก็สองตัวหกชุดนะก็เข้าหกแปดเต็มๆนะ ของน้องจิตรงวดที่แล้วนะ นะเก้าเก้าเจ็ดชุดหนึ่งแล้วก็ สองตัวมีหกชุดนะก็เข้าหกแปดเต็มๆของน้องจิตรนะ ก็เท่ากับน้องจิตรเข้าสี่งวดซ้อนนะสี่งวดซ้อน เดี๋ยววันนี้จะโทรไปหาน้องจิตรใหม่นะว่า น้องจิตรจะให้เลขอะไรมาบ้างนะน้องจิตรจะให้เลขอะไรบ้างงวดนี้ ก็เดี๋ยวลองไปติดตามกันเลยครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลนอนหรือยังเนาะ
เดี๋ยวทำกับข้าวอยู่ที่ไหน
กับข้าวกับข้าวอยู่
จ้ะ
อ๋อทำเสร็จยัง
ยังเลยกำลังต้มไอ้ไก่มะนาวดอง
ยัง เลย
จ้ะ
อืมก็ ว่าจะโทรมาขอตัวเลขจากงวดที่แล้วก็เข้าหกแปดอยู่
แปด
เอองวดที่แล้วที่น้องจิตให้ ให้มาสองตัวให้มาหกหาง สามตัวของสามตัวบ้านเลขที่หาหางหนึ่ง
อืม
สองตัวมันมี
ไอ้เก้าเจ็ด
สองตัวงวดที่แล้วให้มาสามแปดแปดศูนย์สามศูนย์เก้าหนึ่งหกแปดแล้วก็เก้าแปด อืมมันเข้าหกแปดอยู่เท่ากับเข้างวดที่สี่
อืม
เดี๋ยวงวดนี้งวดที่ห้ามีเลขอะไรบ้างที่หน้าที่ ชื่นชอบที่มองเห็น
ที่มองเห็นเหรอ
อืม
มันชอบไอ้นี่ หกห้า
นะ
ห้ากับเก้าสี่
ชอบหกห้ากับเก้าสี่
แล้วก็ หวยกุมารให้ อ่า สามเจ็ด
สามเจ็ด
สามเจ็ด เก้าแปด
เก้าแปด
หนึ่งห้าแล้วก็ห้าเจ็ด
หนึ่งห้า แล้วก็ห้าเจ็ดเหรอ
ห้า เน้นถ้าสองตัวล่างเน้นสามเจ็ด
ฮะ ไม่ตัวตัวสุดท้ายเมื่อกี้ห้าเจ็ดเหรอ
ใช่ห้าเจ็ด
อ๋อ
แต่เน้นสามเจ็ดล่างอะ
เน้นสามเจ็ด
ลอตเตอรี่อะ
อ๋อ เน้นสามเจ็ดล่างสามเจ็ดนี่เริ่มดังแล้วนะสามเจ็ดเนี่ย
ถ้า ใช่ ใช่แล้วก็ถ้าสามตัว ประมาณให้สองแปดเจ็ด
สามตัวให้ สอง
สองแปดเจ็ด
แปดเจ็ดอ๋อ
แล้วก็สี่เจ็ดสี่
สี่ เจ็ด สี่
ใช่แล้วถ้าหวยในห้องน้ำ
อ่า ไปห้องน้ำ
สองสองห้าหก
ไปห้องน้ำ สองห้าหก
ใช่ งวดที่แล้วอ่ะได้สองสาม
อืม
สอง เออสองสามหก
อืม
แต่ติดไอ้สองสามเจ็ดเดี๋ยวก็ได้
สองสามเจ็ด
เรียงมาสองสามห้าสองสามหกสองสามเจ็ด
อ๋อ <laughs>
ผมไม่รู้ว่ามันเมื่อนั้นอ่ะมันได้สองสามห้าสามตัวตรงใช่ไหมหวยห้องน้ำอ่ะ
อ่า
แล้วก็มาสองสามหกสามหกจะเข้า
อ๋อ
อืม
อืม
แต่ ก็ไม่รู้ว่ามันจะออกอะไรเนาะเลขมันกลมๆหมุนไปหมุนมา
ใช่ <laughs> เออ นะคนหมุนคนหมุนก็ยังไม่รู้เลยว่าเลขจะออกอะไร
ใช่คนถ้าเขารู้นะขนาดเจนุกอะเล่าให้ฟังเจนุกอะเขาบอกว่าสองสามสองสองเก้าสาม
อืม อืม
สองเก้าสี่ แต่ชอบสองสามห้าเขาพูดเนี่ย
อืม
แต่เรามือบอลไปจดไงสองสามห้าเงี้ย
อืม <laughs>
แต่คือไอ้สองสองเก้าสามอะเอาตัวเลยยี่สิบหมดเลยนะ
เออ
แต่ไอ้สองสามห้านะไม่ชอบที่เจนุกบอกไม่ชอบเอาสิบบาท
อืม
แต่ดันไปถูกล่างกับบนไง
เออ
ถูกแปดสามอีก แล้วก็อะไร เรื่องอะไร สามห้าเหรอไอ้สามห้าไม่ถูกวันนั้นไม่ถูก
หก หกแปดได้ไหม
ใช่ตอนนั้นนะ
หกแปดได้ไหมงวดที่แล้วเนี่ย
ถูกหนูถูกเบอร์เงินหมดเลยนะ
เดี๋ยว
ถ้าก็แรกๆเลยหนูได้สามหกมากับหกแปดตรงๆเนี่ย หนูก็ไปวิ่งซื้อเบอร์เงินพอซื้อใต้ดินปุ๊บ
อืม
ลืมซื้อไอ้สามหกหกแปดไปซื้อเลขอื่นหมดเลยซื้อเก้าสาม
อืม อืม
โอ้ดูดิแล้วก็คือกุมารอ่ะเขาขึ้นตรงแล้วเขาก็ให้สามหก
อืม
แล้วเขาก็คูณคูณคือข้างหลังคือให้ว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันค่ะเอาสามเก้ากับเก้าสามนะ
อืม
ไอ้สามหก กับสามเก้าไอ้เก้าสามเขาบอกว่าระวังหกกระดกเป็นเก้าอะไรเงี้ย
เออ
เออแล้วเขาก็ให้ หกแปด อืมที่หนูส่งไปให้พี่ดูอ่ะ
เออ
แต่หนูก็ลืมเลขกุมารหนูก็เอาสองห้าเจ็ดอย่างเดียวสามตัวของเขาแล้วก็เอาเลขปะปนของเจนุกไปซื้อหมดไปสองพันที่ไหนสามตัวเงินหนูดิ้งตัวละห้าสิบห้าสิบหนูอยากได้หลายหมื่นอ่ะ
อืม อืม อืม
และถ้าเอาของลูกก็ยังไงก็ถูกอยู่แล้ว ถ้าไปเจนี่น้องกุมารก็บอกไม่ต้องไปเอาที่อื่นหรอก ซื้อที่เขายังไงก็ถูกแล้วเราก็ไม่รู้นะว่าเขาจะแม่นทุกงวดต่อเนาะ
อืม อืม อันนี้อันนี้
ก็งวดที่แล้ว
น้องกุมารให้อะไรเนี่ย
น้องกุมารให้สามเจ็ดกับเก้าแปดนั่นแหละที่หนูบอกหนึ่งห้าแล้วก็ห้าเจ็ดอ่ะ
อ๋อ
หนูบอก
ก็คือก็คือเน้นเน้นที่สามเจ็ดกับเก้าแปด
ใช่ใช่
อืม
นี่นั่นแหละ สามเจ็ดใช่เขาก็มาดังอยู่นะ
อืม
อ่ากุมารอะไรนะ กุมาร กุมารอะไรเดี๋ยวก่อนเพชรจ้าให้สามเจ็ดนะ
เพชรกล้าเหรอ
ใช่ดูเมื่อคืนกุมารเพชรจ้าให้สามเจ็ดแต่เขาพูดว่าสามเจ็ดเขาไม่ชอบเขาชอบแปดเจ็ดเขาพูดไง
อืม อืม อ๋อ
แต่เราก็ติดไว้พอเขาให้สองแปดเจ็ดเราก็ติดตัวหลังเลยเนาะ
อืม
อืมแล้วเจ็ดสี่อีกโอ้ยปวดหัวหมดเลยพี่นาย
<laughs>
แล้วเลขมันเยอะยิ่งมันใกล้จะออกหนูปวดหัวไปหมดแบบที่พี่บอกไม่ต้องตื่นเต้น
อ่า
ค่อยๆดู
<laughs> เอาตัวที่เรามั่นใจแล้วก็ใส่ตัวนั้นไป
แล้วเป็นก็มั่นใจไม่หนูก็เอาของลูกหนูเลยแหละแต่ว่าหวยอาจารย์เต้ยอ่ะเขาให้หกห้ากับเก้าสี่อ่ะพี่
อืม
เราก็เน้นสามเจ็ด เก้าแปด หกห้าเก้าสี่
อืม อืม
เนี่ยเนี่ยไอ้นี่แหละเราก็เน้นเลย ก็คือถ้าลอตเตอรี่ก็เน้นสามเจ็ดไปแหละ
เออ พี่ก็ว่าจะไปว่าจะไปหาอยู่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า
สามเจ็ดนะ หนูวันถ้าพรุ่งนี้หนูอยู่หนูก็จะไปซื้อ
วัน วันวันก่อนนะไปดู โอ้โหลอตเตอรี่แพงมาก ชุดสองใบมันขายสองร้อยยี่สิบ
เหรอ
อืมขายใบละร้อยสิบบาทอ่ะ
ก็นี่ก็ว่ามันจะ ลงแปดสิบไม่ใช่เหรอพี่
ไม่มีละมีแต่ร้อยกว่าทั้งนั้นตอนนี้
อืมไม่ร้อยกว่าเลยแหละ
อืม
พี่ถูกไหมงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วอ่ะ ซื้อ
เหมือน
ซื้อสามเก้าไม่ได้เอาสามหก
พี่นายแล้วมันเหมือนกุมารก็จะให้พี่นะส่งให้พี่อยู่นั่นแหละ
ไม่ได้เอาสามหกเลยเอาสามเก้า
แต่ก็เขา
แล้วทะเบียนรถ
เออเนี่ยเนี่ย
ทะเบียนรถพี่นะออกสามงวดซ้อนเลยทะเบียนรถเก๋งอ่ะ ทะเบียนมันสองแปดหกสามอ่ะมันออกแปดสองแล้วก็ออกแปดสามแล้วก็มาออก มาออกสามหกแล้วก็ออกแปดหก
อืม อืม
ออกออกนั่นอยู่วนอยู่นั่นแหละ แปดสองแปดสามแปดหกสามหก
อืม
อยู่ทะเบียนรถเก๋งคันเดียวเลยออกสามงวดซ้อนเลย
อืม
ก็คันคันที่ขับไปที่
ตอนเดี๋ยวพี่พี่ก็ลองซื้อนั่นแหละฝั่งติดมาแหละใต้ดินไอ้ไอ้ลอตเตอรี่อ่ะพี่ก็ลองนี่
ที่ เออ อืม
ถ้าสามตัวนะนะ
อืม
หนูว่าตัวหนูเองนะ
อืม
ชอบสองสามเจ็ด
อืม <laughs>
อ่ะมึงว่าที่แล้วมันสองสามหกไง
ใช่
มันเรียงวะมันเรียงเลข
<laughs>
สองสามห้าสองสามหกสองสามเจ็ด
เออ
ช่ำตัวไหนสามแปดไม่ออกอยู่นั่นแหละนะแปดสามสามแปด
อ่า ออกไปสองสองงวดเลย
แล้วหวยมันทำไงอ่ะมันเป็นวัน มันเป็นวันพระ แล้วก็วันจันทร์
อืม อืม
มันก็ต้องมีเก้ามีสามเนี่ยจะสามอะไรใช่ไหม
อืม
แล้วแต่ดวงนะพี่เนาะ
จ้ะ แล้วแต่ดวงคน
แล้วก็ลองดูนั่นแหละน้องกุมารก็ให้
คนคนมีคนมีดวงก็ได้ อืม
แล้วกะว่าเดี๋ยวถ้าธูปอะไรเงี้ยก็จะซื้อธูปให้แม่ใหญ่เขาไม่มีธูปไง
อืม
คิดนี่มาขาดแคลนธูปเทียนมากเลย
<laughs>
แต่กุมารก็เรียกร้องอะไรหรอกเขาเป็นคนก็ น่ารักอยู่เป็นไงก็ได้พี่ไม่ต้องสวยเพราะว่า
อืม อืม
อยู่ที่ใจเราบอกกุมารเขาบอก
อืม
เทพที่เก่งอ่ะถมไปเขาไม่ต้องการหรอกปัจจัยอ่ะ ที่พี่ถามหนูบอกว่าจะเอาอะไรแล้วคนนั้นถูกเป็นแสนเอาเท่านั้นบอกกุมารบอกไม่เอาเลย
อืม
ก็ได้ที่ได้ไปก็เอาไปทำบุญแล้วก็ให้พ่อให้แม่อะไรเงี้ยเราก็เสริมดวงอีก
อืม
หนูไม่เอาหรอกถ้าหนูบอกหวยใครถูกหนูก็เออเก็บไว้เถอะ ถ้าจะมาสงสารอะไรก็ให้ค่าทูบก็ร้อยถึงร้อยกันแล้วแต่
<laughs> เออนะ <laughs> จ้ะ
ใช่ป่ะ เลยถือว่าดวงเขาแล้วเราก็ได้บุญให้เขาถูกอะมีเงินใช้เนี่ย
อืม อืม
นะพี่เนาะก็มีแค่นี้แหละ
จ้ะจ้ะ อ่า งั้นก็เอาแค่นี้ก่อนกับข้าวเป็นไงกับข้าวไหม้แล้วมั้งนั่น
กำลังอร่อยเลยเมื่อพี่สะใภ้นั่งรอถือช่วยไว้แล้วแต่ก็รอกลับข้าว
นะ เออ <laughs> เออ
เออพี่นายกินข้าวด้วยกัน
จ้าจ้าจ้า
วันนี้ให้ถูกเยอะๆเลยนะพี่นาย
งั้นงั้นรบกวนแค่นี้ก่อน จ้า
พี่นายให้ถูกอีกเยอะนะ
จ้าจ้าจ้า
จ้าแค่นี้จ้า
จ้างั้นแค่นี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะ
จ้าจ้าจ้า
จ้าสวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีปีใหม่จ้า
จ้าสวัสดีปีใหม่จ้าให้ถูกหวยนะ
จ้าจ้าจ้าเฮงเฮงปังปังจ้า
จ้าจ้าจ้า จ้า